สวัสดีครับ วันนี้กับ LINE Rangers ประจำวันศุกร์ที่ 27 กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้สภาพอากาศก็ค่อนข้างดี ลุยก่อนแล้วกัน เอาสักด่านก่อนแล้วค่อยเริ่มโม 2 3 4 5 6 เปลี่ยนทีมกดโล่ส่งเพื่อน ช่วงนี้ก็เหมาสั่งมาได้หลายตัวครับ และเมื่อคืนก็ได้ทีเด็ดตัวหนึ่ง ก็รอดูท้ายคลิปแล้วกันครับว่าได้อะไรมา หรือไม่แน่เดี๋ยว เล่นๆไปเดี๋ยวก็คงหลุดปากออกมาเอง ตอนนี้ก่อนแช่ทิ้งไว้สักพักก็ได้ครับ สักวิครึ่งวิ โอ้ก็มีหลุดมาไหมก็ไม่เยอะก็ไม่น่ามีปัญหา ตอนนี้ก็เหมือนกำลังสับสนครับ อย่างที่ว่าด่านธรรมดามัน รู้สึกว่าเหมือนโดนล็อกอ่ะเข้าใจใช่ไหม คือกด ถึงจะเล็งยังไง แต่มันก็จะไปหาอันนั้นอยู่ดี อันนี้เดี๋ยวต้องใช้เวลาพิสูจน์ครับ เราไม่งมงายอยู่แล้ว ถึงผมจะเป็นคนงมงายก็ แต่ถ้าอันไหนพอพิสูจน์ได้จะลองครับ จริงๆเมื่อคืนก็ลองพิสูจน์ไปแล้วล่ะ มันก็มีโอกาสอะ แต่บางอันเราก็เล็งได้จริงไง มันก็คือปัญหานี้มันก็ต้องลองทีละเยอะๆ ถึงจะรู้ ถึงจะแน่ใจ โอเคครับ สุ่มกัน ก็ค่อนข้างติดกันนะ แล้วหลุดได้ไงอะ เนี่ยพอเป็นงี้แล้วก็แบบ ไม่มั่นใจในตัวเองอะ พลาดเยอะเกิน ตอนเล็งตอนลองแล้วมันเฉียวไง เฉียวบ่อยๆ แล้วก็ ท้อนะ แล้วบางทีเห็นมาที่บางวันเรา ไม่เล็ง กดผ่านๆ ได้ดีกว่าอีก แต่อันนั้นเขาพูดถึงด่านทั่วๆไป ด่านปกติ ด่านปกติที่ว่า drop ดีๆ เอ้ยที่ว่า drop ง่าย แต่บางครั้งเราเล็งแล้วมันได้ใช่ไหมล่ะ บางทีก็เลยสับสนนิดหน่อย อันนี้ต้องบางทีก็แล้วแต่คนด้วยนะ คือเดี๋ยวผมจะลองแบบเล็ง แล้วดูซิว่าได้เยอะขนาดไหน แล้วแบบของน้องๆเพื่อนๆจะไม่เล็งก็ได้ กดสุ่มตามเทคนิคของตัวเองก็ได้ แล้วมาดูกันว่าแบบไหนได้มากกว่ากัน แต่ถ้าได้สูสีกันก็เสมอๆไปนะโอเคครับ สุ่มติดกันนะเนี่ยพอขาดความมั่นใจ หลุดกระจายเลยต้องรวบรวมสมาธิใหม่ละรายงานสภาพอากาศแล้วกัน วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นเย็นสบายนะครับ อยู่ได้เพลินๆเลย ตอนนี้ก็พยายามทำสมาธิแป๊บนึงแล้วกัน อาจจะเงียบนิดนึง อย่างน้อยเฉียวก็ยังโอเคไง มั่นใจว่าเรายังพอได้ แต่ถ้าไม่เฉียวเลยนี่ จังหวะเสียแล้วโอเคครับ ขอเวลาสักครู่โอ้มันไปนี้เลย อันนี้ก็ถือว่าเล็งยากนะครับ เพราะมันไม่ได้อยู่ติดกัน เราก็จะโฟกัสไปที่ตัวที่เราอยากได้ ตะกี้เล็งกบแดง6ดาวไป แต่บางจังหวะสายตาก็วับไปมองไอ้ตัวนี้ กลายเป็นต้องเล็งปุ๊บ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  จังหวะหายเกลี้ยง ก็จะเป็นแบบนี้หลับตากดดีกว่า โอเคครับ ตาหน้าถ้าไม่ work ก็หลับตากดไป ตานี้แหละ ดูก่อน ถ้ามัน ตรงกันก็ ใกล้ๆกัน มาติดๆกันก็จะเล็งจะกด แต่ถ้าไม่ติดกันเลยก็ หลับตาแล้วค่อยกด น่าจะมีโอกาสได้พอๆกัน โหยโหดกันเว้ย กะจะไม่แช่แล้วเนี่ย เล่นซะเอ็ดเวิร์ดกระจุยเลย มา ติดปะวะมองไม่รู้เรื่องเลย ปึ๊บ หลุดกระจายเลยว่ะ โอเคครับ ลองไปเรื่อยๆ หรือว่ายังไม่ตื่นดีวะ อะไรก็ล้าไปหมด จริงนะวันนี้ยังไม่เฉียวเลย แย่แย่แย่ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์จะใช้เป็นวันที่หยุดพักนะครับ ก็เรียกว่าวันไม่เล็งนั่นแหละ ส่วนวันช่วงจันทร์ธรรมดาอาจจะไม่เล็งวันพุธ ก็จะเป็นจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์ที่จะมานั่งเล็ง ส่วนวันที่เหลืออาจจะเป็นคลิปสั้นๆไปเลย แต่จะพูดกันนานนิดหน่อย เนี่ยถ้าเราได้อัดเนี่ย มันก็จะโดนกวาด แต่ถ้ามันได้อัดเราก่อนเนี่ย <laughs> เราก็จะโดนกวาด มาคนก็อยากได้แครอลเอ็ดเวิร์ดกันใช่ไหมเนี่ย เทพเหลือเกิน ก็ถือว่าต้องขอบคุณนะที่เขามักจะให้ตัวอีเวนต์ ผมทุกเดือน เดือนละ1ตัวก็ยังดี แล้วพอมามี patch นี้แล้วก็ work เลย ได้ไม่ได้ก็จะพยายามเล็งแล้วกันครับ เออว่ะเฮ้ยมาอย่างนี้หมดเลย เล็งดีก็ยังมาอย่างเงี้ย คือถ้ามันล็อกเป้าอย่างนี้ก็ตายนะ หรือว่าเราเล็งถูกที่แล้ว ถ้าเล็งตำแหน่งนั้นก็คือจะได้ตัวนี้ชัวร์ๆฉะนั้นเราอาจต้องไปมองตัวอื่น อาจต้องไปเล็งชิ้นอื่นแทน เดี๋ยวอันนี้ลองดู ถอยดูก่อนถอยดูก่อน เนี่ยก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับ ไอ้นี่อ๋อเมื่อกี้เล็งกบแดงจะได้ไอ้ตัวนี้ สลับกันใช่ไหมลองดูซิ อันนี้ต้องเล็งกุ้งทอดแล้วกันครับ เราดูซิจะสลับมากบแดงแล้วป่ะ โอเคครับ เรื่องพิเรนไว้ใจผม โหกุ้งทอดจะเล็งไงวะเนี่ย อันเล็กนิดเดียว สีกลมกลืนอีกไง เราไปเสียความมั่นใจตรง ใน Facebook นั่นแหละครับโอ้โหเขาเล็งได้ดีกว่าผมอีก แต่อาจจะเป็นวันที่ดีของเขาก็ได้ใช่ไหมล่ะ เขาอาจจะมีคนที่เล็งไม่ได้อีกเยอะแยะ เราก็อิจฉาไง ก็ต้องมาถามตัวเองทีว่า ถ้าได้เยอะขนาดนั้นได้เยอะกว่าเขานี่ เป็นผมกด รายงานไปเลยนะกดแจ้งแบนเลยนะ ได้เยอะเกิน ต้องมีอะไรผิดปกติอะได้เยอะขนาดนั้น แต่โอเคเขาแค่มากกว่าผมนิดหน่อย แต่ถ้าแบบสุ่ม10ตา6ดาวซึ่ง10ตารวดเนี่ยไม่ใช่ละ โอเคครับ กุ้งเทมปุระนะ ดูสิเล็งได้ปะ ได้อยู่เห็นอยู่ อ้าวมาคู่กันแล้วจะได้ยังไงวะเนี่ย เล็งกุ้งได้กุ้ง เอ้ย ทุเรศว่ะ อะไรกันเนี่ย เอามา <laughs> เจออย่างนี้ไปไม่ถูกเลยนะ สล็อตบางทีเราไม่รู้ว่ามันอาจจะไม่เรียงอย่างนี้เลยใช่ไหมล่ะ อาจจะ มาอันนี้แล้วมาลงมานี่ขึ้นไปนี่ลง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 นี่ แล้วแต่ตา โอเคครับอันนี้ก็เล็งปกติแล้วกันสูตรเมื่อกี้ไม่ work 2 3 4ถอยจอ5 6เปลี่ยนทีมกดโล่ส่งเพื่อน และไอ้ด่านปกติที่ไปสุ่มหาสั่ง คือจังหวะที่มันก็เล็งทุกตานะ แต่บางจังหวะมันก็ ฉลับไปไหนก็ไม่รู้อะ จนเราเอ้ย ทำไมไปตรงนั้นน่ะ คือกังวลไง คือถ้ามันล็อกเป้าไว้แล้วล็อกผลไว้แล้วอะเราก็ เสียเปล่า แต่มันก็เราก็มั่นใจไงเพราะบางตาเราเล็งได้จริง อย่างนั้นก็เฉียวออกซ้ายออกขวา 3-4 ตาติดอย่างเงี้ย เฮ้ยเราก็เอ้ยมั่นใจไว้ทำได้ แต่ถ้าฉลับไปไกลๆไงเอ้ยอะไรวะ โอเคครับสุ่มกันอีกปกตินะเล็งกบ มองไม่ค่อยทันครับ ไม่ทันเลยดีกว่า แป๊บหนึ่งหาอะไรมาขั้นก่อน ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ ไม่ได้เลยเว้ย หลับสบายแน่ไม่เป็นไรเสาร์อาทิตย์ได้พักครับ เสาร์อาทิตย์จะไม่เล็ง ส่วนน้องคนไหน ได้เทคนิคแล้ว ทำได้ก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนเครื่องใครเร็วไปก็ ทำใจด้วยแล้วกัน ถือว่าดูอะไรเพลินๆไป ก็รู้สึกมาเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย พอไม่แช่ก็ได้ใจไง โอ้โหตลาดแตก ขออภัย ไม่น่าไปเล่นด้วยเลย เยอะมากอะออกมาไม่หยุดอะ คือไอ้พวกนี้ถ้าไม่กดใส่ป้อมไว้นี่ ออกพล่านกันออกมาเพียบเลย ลืมไปอย่างนั้นมันก็ด่านบอสเว้ย ตาเป็นสีแดง รวบรวมอีกรอบครับกำลังใจ ออกมาติดๆกันหน่อยเถอะ จะได้เล็งง่ายๆ ติดครับ ไม่ติดก็ใกล้ๆกันนะ ปึ๊บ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  ช้าอีกอะ ข้างหน้าก็กบแดงนะ โห วันนี้แป๊ก โอเคครับ หมดกำลังใจ <laughs> พอกันดีกว่า ไปสุ่มโชว์ อย่าดีกว่า ช่วงนี้หมดแรงไปเรียบร้อย ก็ ใครใกล้สอบก็อ่านหนังสือก่อนนะ เกมก็ไว้เป็นช่วงๆ ดูคลิปก็ไว้ดูย้อนทีหลังก็ได้ รอปิดเทอมก่อนค่อยจัดเต็ม ใครสอบเสร็จแล้วก็ยินดีด้วยครับ ทบทวนสักนิดก่อนก็ได้ก่อนปิดเทอม ให้รู้ว่าเทอมที่ผ่านมาเรารู้อะไรมาเพิ่มบ้าง อีกรอบอีกรอบ จะได้รู้ว่าเทอมที่ผ่านมาเรารู้อะไรเพิ่มบ้าง ได้เรียนรู้อะไรมากกว่าเดิมบ้าง ก็ จะได้รู้ตัวเองว่ามาถึงจุดไหนละ และเทอมหน้ากำลังจะทำอะไร จะต้องทำอะไรอีก ขาดอะไรอีก สิ่งที่เราอยากจะเป็น สิ่งที่เราอยากจะทำ ก็ช่วงปิดเทอมก็ได้ คิดทบทวนในสิ่งนั้น เดี๋ยวถ้ามีกิจกรรมอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็ ทำไปให้ดีที่สุด ทำไปให้มันสนุกกับเรา โอเคครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ